Blue corner, he is twenty-five years of age, stands one hundred seventy-three centimeters tall, with a fight record of thirty-one fights, twenty-one wins. Please put your hands together for Renaud Gourgouille from France.
นักสู้พันธุ์ผสมชาวฝรั่งเศสครับ วัย ยี่สิบห้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรครับ นี่ก็สู้มาหลายแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นมวยไทย คิก boxing หรือว่า เอ็ม เอ็ม เอ ครับ เรนัวกุกุยครับ นี่ซ้อมอยู่ที่จิตติยิมนะครับ แหม วันนี้นี่ตั้งใจมากครับ
และสำหรับนักชกจากมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปีจากสิงห์บุรีประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ชกมาแล้ว แปดสิบเจ็ด ไฟต์ชนะ หกสิบ และเสมอ สอง ขอเสียงปรบมือให้ยอดแสนชัย เสี่ยดำหมูปลาร้าราชดำเนิน from Thailand.
คุณพ่อลูกอ่อนครับ จากจังหวัดสิงห์บุรีครับ เพิ่งจะได้ลูกสาวมาเมื่อเร็วๆนี้ นี่คือยอดแสนชัยเสี่ยดำหมูปลาร้าราชดำเนินครับ วัย ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ก็มาเทียบสัดส่วนโปรไฟล์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ ยี่สิบเก้า ปีกับ ยี่สิบห้า ปีครับ ยอดแสนชัยอาวุโสกว่า สี่ ปีครับ อ่าครับ ลุยกันเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ยอดแสนชัยนี่จริงๆ แกเป็นคนนครพนมนะครับ แต่มา อยู่กับสาวสิงห์ที่สิงห์บุรีครับ เป็นพวกจังหวะฝีมือครับไม่ใช่สายบู๊อะไรแต่เป็นคนต่อยสนุกครับ โอ้
โอ้โห
ค่อยๆลำเลียงมาแล้วแข้ง ดูครับ
นี่มีน้องวินเนอร์ครับคอยลุ้นคุณพ่ออย่างใกล้ชิดนะครับ
อืม ช่วงหนึ่งนี่ก็ไปค้าแข้ง คิก boxing เลยนะครับที่เมืองจีนครับกลายเป็นดาวดังอยู่ในเมืองจีนครับ โอ้ยเตะขวาครับ เป็นมวยซ้ายกับมวยขวาด้วยนะครับเรโนกุกุยเป็นซ้ายครับแม่เพราะฉะนั้นครับ ต้องดูว่าจะเข้าทางใครอะครับ
แม่ตอนนี้ครับทางมวยซ้ายนี่มาเร็วเหลือเกินครับเรโนกุกุยครับเจอขวาของยอดแสนชัย
<laughs> เตะมาก็ยิ้มครับเรนัวครับ บอกสบายๆครับดู จังหวะเข้าออกของแกครับ
ก็ดูกล้าๆกลัวๆครับอ่าแข้งขวานำทางไปก่อนครับ โอ้โห
นี่ครับ
แอบแกจะถอยไปไหนครับ
แม่จังหวะการยืนนี่ออกไปทางสไตล์คิก boxing มากกว่าครับเรนูกุกุยครับ ยืนขากว้างๆครับ โอ้โหแต่ยอดแสนชัยไม่สนครับ หวดปาบเข้าให้ อ้าวยังไงหวดเข้าไปอีกครับอืม
แม่โดนขาเยอะๆเริ่มจะชักแหยงๆแล้วครับ
<laughs>
ดึงมาหวดครับโอ้โห
อืม
พับนอกพับในตอนนี้ช้ำไปหมดแล้วครับ
เอาละครับ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆครับ
โอ้นวดแบบนี้ไม่หายเมื่อยครับแต่จะยิ่งเจ็บไปเรื่อยๆ
กรรมการต้องเตือนครับอาจารย์อวยพรเกี่ยวกุ้งบอก เอาหน่อยไฟเตอร์ครับ
อ้าวเอายังไงครับขยับไป
อ่าแม่
มันก็เหมือนหมัดไก่จิกเลยครับ ดูแล้วยังออกแล้วยังไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ จิ้มซ้ายมาครับ ยอดแสนชัยนี่ยิ้มเลยครับ
รู้แล้วครับพอรู้แล้วล่ะครับว่าควรจะทำอย่างไรครับยอดแสนชัยครับ โอ้ยโอ
โอ้ โอ้
้ แหม่แกโอ้โดนซ้ายสวนครับ อืมอ้า
โอ้
ว
เจอหัวหนักๆแบบนี้แหละครับโอ้โหบทจะไปก็ไปเลยครับ
แม่ยางแตกเลยครับ อืม โอเคครับอ่ะมาแม่ โชคดีของใครครับ
เสียงสวรรค์มาซะก่อนนะครับ
แหมวันนี้นี่ มาดุเลยครับยอดแสนชัยดูภาพช้าครับ แข้งขวาครับเต็มลำตัวดูครับ
หวดไปที่ขมับนะครับมันยังโดนไม่เต็มใบเลยครับ
แล้วดูครับดูเรนัวครับแม่สายหน้าครับบอกไม่เท่าไหร่ครับ แหมพอแหมมันสายหน้ามันท้าทายนี่แหละครับ ก็เปลี่ยนจากสับบนเป็นสับล่างแทนครับดูอีกทีครับ นี่ครับโอ้โหแกหวดพับนอกนี่ แรงจริงครับแล้วดูจังหวะนี้ครับโอ้ยสุดทนครับ แหมตอนหน้าลูกชายนะครับน้องวินเนอร์ครับ ดูครับโอ้โห เอียงหนีเลยครับ
หวดไปพับนอกแล้วครับ ปาบ
โอ้ต้องนับเลยครับ แหมโชคดีว่ามันเป็นช่วงท้ายปลายยกดูครับยอดแสนชัยลุยต่อแน่ครับ
โอ้มีจุดตำหนิซะแล้วครับเรโนกุกุยครับ อยู่ที่ยอดแสนชัยแล้วครับ จะเสกสรรปั้นแต่งยังไงครับกับเกมนี้ เดินบุกเข้าไปเอาจริงแน่นอนครับ อ้าวมีหมัดสวนครับ ก็ต้องระวังซ้ายของเรนูกุกุยด้วย
ก็ถือว่าออกได้นะครับ อ่าดูครับ หาจังหวะอยู่ครับนี่ spinning back fist ไม่โดนครับ
แม่แกก็หมุนไปหมุนโอ้โห
โอ้ย
อันนี้ของแท้ครับ
ไม่เล่นด้วยเลยครับ แหมพอมีนครับ เตะโอ
ไป้แล้วครับไปแล้วครับแม่ใจย่อครับ
ย ยังครับยัง แหม
อาการมันออกแบบนี้นี่หืม ยังไงครับ
จะจบยังไงครับเอาดูมาลุ้นกัน จะพับในพับนอกครับ
โอ้โดนเนี่ยแล้วครับแม่ยงโยยงโยแล้วครับเรโนกุกุย
โอ้ขามันยืนไม่นิ่งแล้วอะครับโอ้ย
โอ้โหฟันไปทีก็พอเลยครับ
ไม่ไหวครับคือมันแหมโดนเตะพับนอกอัดไปหลายๆทีนี่อืม มันจี๊ดครับ เข้าไปขอโทษขอโพยครับยอดแสนชัยครับ
เข้าไปดูอาการเลยครับ
ถามว่าเจ็บหรือเปล่าครับเรนัวคงไม่ตอบครับ
โอ้โดนเยอะจริงๆครับไปดูภาพช้าครับ โอ้โหลูกนี้ครับโดนเต็มๆบริเวณชายโครงครับและเตะสูงก็ยังมีพิษสงนะครับ มีสะดุดกึกนิดหน่อยครับ
โดนเตะพับในครับโอ้ยบริเวณตับต้นขาครับ แล้วจบอย่างนี้แหละครับนี่ครับโอ้ย
โอ้โห
นี่ถ้าภาษาฝรั่งจะใช้คำว่า calf kick ครับ ดูครับ เต็มเต็มครับเตะบริเวณข้อต่อครับ ระหว่างเข่ากับช่วงล่างนะครับ ข้อพับเลยครับ โอ้โหถึงกับพับเลยครับเรโนกุกุยครับ
Um, ladies and gentlemen, fight number five this evening, I give you our winner by way of T K O in round number two from the red corner.
แล้วก็เป็นยอดแสนชัยเสี่ยดำหมูปลาร้าราชดำเนินครับแหม่มาพร้อมลูกชายน้องวินเนอร์ครับคว้าชัยชนะในแบบเทคนิค Knockout ในยกที่สองครับ โอ้เตะหนักจริงๆครับวันนี้